ผมอยากให้พิจารณากันอย่างนี้ก่อนว่าการตั้งมูลนิธินั่นเนี่ยวัตถุประสงค์มันคืออะไรป้องกันพระพุทธศาสนามันให้หมายความถึงฟ้องร้องดำเนินคดีกับฆราวาสที่กำลังสอนธรรมหรือทำผิดมีไหมวัตถุประสงค์อย่างนี้มันมีไหม
เคยนะครับผมเกาะกระแสอาจารย์เบียร์กับกองทัพธรรมเช่นเคยนะครับผมวันนี้ได้มีโอกาสได้ดูรายการ เรื่องนี้ต้องเคลียร์นะก็ดำเนินรายการในคนต้นนะครับผมวันนี้ก็ได้เชิญนะครับท่านรองประธานมูลนิธิกองทัพธรรมมานั่นคือมหาหมีนะฮะแล้วก็ดีนะครับผมที่เชิญท่านมหาหมีมานะเพราะว่าถ้าเกิดเชิญท่านประธานมาเองผมว่า มันจะเคลียร์กันไม่ขาด <laughs> มันจะไม่ได้เคลียร์นะครับเพราะท่านประธานแรงมากนะครับผมก็ดีนะครับผมก็ทุนต้นได้ถามนะครับว่าเออได้มีอะไรติดใจค้างคาใจอะไรกับอาจารย์เบียร์หรือเปล่าเพราะว่าอาจารย์เบียร์เป็นคนที่สอนทำเพื่อไม่ให้ชื่อในเรื่องของเอ่อวัตถุมงคลอะไรพวกนี้แล้วก็ทำให้เหรียญอโศกขายไม่ออกอะไรเงี้ยซึ่งมหาหมีก็บอกว่าไม่เกี่ยวเพราะว่า ซึ่งที่ไปแจ้งความอาจารย์เบียร์เพราะว่ามีการเหมือนจะเป็นการใส่ร้ายคณะสงฆ์นะครับซึ่งเขาชี้แจงแล้วว่าหน้าที่ของกองทัพธรรมมีสามอย่างอย่างแรกนะครับคือคือการปกป้องศาสนาก็คือข้อที่หนึ่งคือการทำให้ อ่าปกป้องพระราชาคณะครับไม่ให้มีใครมาใส่ความหรือว่าท่านได้นะครับผมอันนี้อย่างที่หนึ่งนะอย่างที่สองของผมคือการปกป้องพระไตรปิฎกนะครับผมแล้วก็มีใครสอนทำผิดสอนที่ไม่ถูกเงี้ย ก็กระตะล่อมเข้ามาแล้วก็เกิดสอนผิดแบบไปทางที่อื่นเนี่ยก็ต้องรักษาไว้ก็คือต้องแจ้งความนั่นแหละสามคือปกป้องจากคนนะครับไม่ให้มีการแตกแยกอย่างเช่นถ้าพระทะเลาะกับฆราวาสหรือว่าฆราวาสทะเลาะกับพระหรือพระ ทะเลาะกันเองเนี่ยก็คือต้องปกป้องตรงนี้ผมไม่ให้มีการแตกแยกนะก็สามอย่างนะซึ่งเขาบอกว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยมีมีโอกาสและอาจจะเข้าในเรื่องของการใส่ความคณะสงฆ์นะครับก็ไปดูนะไปฟังนะว่ามันเข้าตรงไหนหรือว่าไม่เข้ายังไงก็ติดตัดสินเองนะผมเป็นคนกลางผมไม่ตัดสินนะแต่ส่วนตัวฟังอ่ะเดี๋ยวผมอธิบายตอนช่วงหลังว่าส่วนตัวฟังคิดยังไงนะเขาก็บอกว่าไม่ได้มีอะไรในใจไม่ได้ติดใจเลยเลยแค่ประมาณนี้แล้วถ้าเกิดพวกเราไม่ทำใครจะทำอันนี้พูดถูกนะถ้าใครถ้าเราพวกเราไม่ทำใครจะทำเพราะเป็นหน้าที่ของเขาที่ต้องทำปกป้องศาสนา ก็โอเคนะเออ ก็ถือว่าเคลียร์นะแต่ก็ก็คือ เขาบอกเขาไม่ได้คิดอะไรก็ตัดสินใจก็ทุกคนลองฟังดูว่า มันมันเขาที่เขาแก้ต่างมาเนี่ยมันมันเข้า ที่เราพวกเราทุกคนเข้าใจหรือเปล่าก็ลองดูเอาผมไม่ตัดสินนะเพราะผมก็เป็นคนกลางนะใครทำอะไรก็แล้วแต่เขานะครับแต่ว่าผมมานั่งดูว่าเอออาจารย์เบียร์เขาได้ใส่ความ พระมหาเถรสมาคมหรือเปล่าผมก็ฟังฟังดูคือส่วนตัวจากส่วนตัวนะผมไม่ได้ผมไม่ได้ผมไม่ได้เรียนมาแล้วผมก็ไม่ได้สารด้วยผมบอกว่าเออ ถ้าฟังดูจริงๆอ่ะผมว่าเขาไม่ได้มีเจตนานะครับที่จะมา ไล่ว่าพระราชาคณะทั้งหลายนะเขาก็ไม่ได้เอ่ยถึงใครด้วย ส่วนตัวนะส่วนตัวนะว่าผมก็ไม่ได้เขาผิดเขาถูกนะแต่ส่วนตัวผมคิดอย่างนั้นว่าไม่น่าจะเข้า เพราะว่า คนที่ไหนแบบสอนธรรมเพื่อจะให้ คนเข้าใจในหลักธรรมเนี่ยจะไปว่า ผู้ใหญ่อยู่ในที่ที่นั้น อย่างสมมุติว่าเราเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว เราจะเรียกคนกลับมากินก๋วยเตี๋ยว เราเข้ามาแบบ เฮ้ยร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันมันมันไม่มีใครอยากกิน แต่ว่าคนคนนี้จะดึงคนกลับมากินก๋วยเตี๋ยวเฮ้ยต้องคนต่อก๋วยเตี๋ยวอันนี้อร่อยอร่อยมากนะมีผงชูมีใส่ผงชูรสน้อยมีทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีคุณภาพที่ดีราคาก็ถูกแต่ไปว่าเจ้าของร้านมันก็ไม่ใช่ไปว่าคนทำมันก็ไม่ใช่ถูกต้องไหมอย่างที่สองคือ ขนาดพระปีนเสาอย่าง ขนาดพระปีนเสาอะ อาจารย์เบียร์ยังไปกราบขอขมาได้เลยอะเออเขาถือว่าเขาจะเป็นคือเป็นพระ เป็นพระอะ แล้วเป็นพระครูด้วยอะ เขาต้องเคารพนะครับคือถึงแม้ว่าเขาจะผิดพลาดจะมีการมีการปรามาสกันทะเลาะกันแต่ว่าเขาก็เคารพขอขมาได้แล้วท่านจะไปว่า พระผู้ใหญ่ทำไมที่ท่านเคารพ ผมก็สงสัยว่าเออเหมือนมันย้อนแย้งกันในตัว ความคิดหรือเปล่า คืออาจารย์เบียร์ไปเคารพไปไปขอขมาพระปีนเสาได้แล้วขอขมาพระหลายรูปได้ที่ไม่เข้าใจเขาเขาไปพูดจาขอขมากันจนทุกอย่างมันเคลียร์แล้วท่านจะไปว่าพระราชาคณะทำไม ผมก็ มันย้อนแย้งไหม ผมก็สงสัยว่าเออ ไม่รู้นะมันจริงอย่างที่ทางเขามาแจ้งความหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอันนี้แล้วแต่คนตัดสินใจนะครับผมก็ฟังดูนะว่า ว่าเข้าไหมหรือว่าคิดเห็นอย่างไรก็พิมพ์มาพูดคุยกันได้นะแต่ส่วนตัวผมว่า ท่านไม่น่าจะผิดนะเอออันนี้ส่วนตัวนะก็ไม่ได้เข้าข้างใครด้วยผมคนกลางสุดๆแล้ว แต่อีกคนนึงนะครับผมยังย้ำนะขยี้นะครับอีกคนนึงที่ไปแจ้งความเขาในเรื่องของมาตรา ประมวลกฎหมายอาญา ประมวลกฎหมายอาญามาตรานั่นแหละ คนเสื้อน้ำเงินน่ะ ไปถอนซะเดี๋ยวงานจะเข้าหมอเสงเข้าจริงเนาะ เออเป็นความหวังดีอย่าไปแจ้งแบบนี้มั่วซั่ว เนาะ ก็ฝากไว้นะครับผมฝากกดติดตามด้วยผมก็ทำงานทำเกี่ยวเรื่องเนี้ยสนุก ผมฟังแล้วผมก็มีความสุขมันเป็นผลดีต่อชีวิตนะครับก็คือทำให้ทุกอย่างให้มันดีแหละ อาจารย์เบียร์ยิ่งเจอแบบนี้ยิ่งดังผมบอกให้ยิ่งทำให้ผมศรัทธาเขาด้วยเออโอเคนะ
เมื่อวานมีความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องราวคดีความของอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมนะครับเพื่อนๆครับเมื่อวานที่ผ่านมานี่เองนะฮะคุณวิวัฒน์ลูกชายหมอเสงหรืออดีตสวนั่นแหละครับที่จะดำเนินคดีความเกี่ยวกับอาจารย์เบียร์ให้กับอาจารย์เบียร์ทั้งหมดนะครับได้ไปยื่นหนังสือที่กองปราบเพื่อชี้แจงเกี่ยวกับคดีของอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมนะฮะชี้แจงเกี่ยวกับที่กลุ่มกองทัพธรรมแจ้งความดำเนินคดีกับอาจารย์เบียร์ ข้อหาหมิ่นเถรสมาคมนะฮะพร้อมยังชี้แจงอีกว่ากองทัพธรรมมันใช่หน้าที่ของพวกคุณเหรอพวกคุณตั้งมูลนิธิขึ้นมาเพื่ออะไร เดี๋ยวเพื่อนๆลองไปฟังคลิปบางช่วงบางตอนกันครับ
ผมอยากให้พิจารณากันอย่างนี้ก่อนว่าการตั้งมูลนิธินั่นเนี่ยวัตถุประสงค์มันคืออะไรป้องกันพระพุทธศาสนามันให้หมายความถึงฟ้องร้องดำเนินคดีกับฆราวาสที่กำลังสอนธรรมหรือทำผิดมีไหมวัตถุประสงค์อย่างนี้มันมีไหมมันมีพรบสงฆ์ปี ส องห้าศูนย์ห้า นะครับถ้าพระสงฆ์หรือฆราวาสก็แล้วแต่ใครที่ทำผิดคำสอนพระเจ้าหรือทำผิดต่อคำสอนแล้วเกิดความเสียหายส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับเขาต้องไปแจ้งสำนักพุทธทำไมกองทัพธรรมทำไมไม่แจ้งให้สำนักพุทธหรือแจ้งเถรสมาคมก็ให้เข้าสู่มติของพระเถรสมาคมให้ท่านประชุมแล้วก็ลงมติกันมาว่าจะให้ดำเนินการยังไงหรือแจ้งสำนักพุทธก็ได้ให้สำนักพุทธไปดำเนินการ คุณมีข้อเท็จจริงอะไรคุณก็ส่งไปและสำนักพุทธพิจารณา อาจารย์เบียร์เขาบอกเขาไม่เคยบอกว่าเขาสอนถูกร้อยเปอร์เซ็นต์นะเขาบอกว่าเขาอาจจะมีผิดพลาดบ้างอะไรบ้างแต่ทุกครั้งเขาบอกเขาพร้อมที่จะเข้าไปพูดคุยแล้วถ้าผิดเขาก็จะขอโทษแล้วจะขอคำแนะนำจากผู้รู้แต่อีกฝ่ายนึงกลับว่าไม่ได้ละเดี๋ยวสอนทำเมื่อไหร่จะดำเนินการดำเนินคดีดำเนินวันนี้เราก็เลยมาเบื้องต้นดำเนินการให้อาจารย์เบียร์ก่อนตามที่ผมสัญญากับทาง เอฟ ซี เขาไว้ว่าทุกอย่างนะครับถ้าอาจารย์เบียร์ทำถูกต้องผมปกป้องแน่นอน
ต้องบอกว่าท่านวิวัฒน์เนี่ยพร้อมจะช่วยอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมเต็มที่นะฮะ ทำเพื่อแฟนคลับอาจารย์เบียร์ด้วยนะครับเพราะว่ารับปากเขาไว้นะครับเพื่อนๆครับมันมีหน่วยงานที่จัดการเรื่องนี้เหรอฮะถ้าถ้าอาจารย์เบียร์ผิดจริงๆก็จะมีสำนักพุทธสำนักพุทธก็จะมีชี้แจงที่เถรสมาคมเถรสมาคมก็ต้องเอาเรื่องราวนี้เข้าที่ประชุมว่าจะดำเนินการแบบไหนถ้าจะดำเนินการจริงๆก็ต้องส่งตัวแทนมาดำเนินการโดยไม่ต้องผ่านมูลนิธิกองทัพธรรมนี้ครับเพื่อนๆครับด้านคุณแพรรี่ไพวันก็ไม่ได้อยู่นิ่งอยู่เฉยนะฮะก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันนะครับการที่จะใช้กฎหมายมาจัดการคนพุทธด้วยกันคนสอนธรรมด้วยกันมันศาสนาก็เละเทะหมดนะสิครับคุณแพรรี่พูดอย่างนั้นนะฮะต้องบอกว่าคุณแพรรี่นี่ก็คือไม่เข้าคายไม่ออกเหมือนกันนะฮะเพราะว่ารู้จักทั้งสองฝ่ายนะครับแต่ที่แน่ๆฝั่งทนายเนี่ยคุณแพรรี่บอกว่าทำไม่ถูกต้องอย่างแน่นอนหรอกครับการที่จะคุยกับคนพุทธด้วยกันคนสอนธรรมด้วยกันต้องคุยกันด้วยข้ออรรถข้อธรรมครับเอามาชี้แจงกันครับช่วงแรกๆก็ต้องมีการเจรจากันก่อนครับแต่นี่อะไรใช้กฎหมายเข้าไปจัดการกับคนพุทธด้วยกันคุณแพรรี่ยังกล่าวอีกว่าพระพุทธเจ้าเขาไม่ได้สอนแบบนี้ครับเพื่อนๆครับถ้าให้คุณแพรรี่ไปเป็นพยานนะครับคุณแพรรี่จะเอาข้อที่พระพุทธศาสนาเนี่ยกล่าวไว้เนี่ยจะเอาไปอ่านหน้าบัลลังก์ถ้าเกิดได้เป็นพยานนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปฟังคลิปบางช่วงบางตอนของคุณแพรรี่ครับพูดไว้ดีมากครับ
อาจารย์สมบูรณ์ใช่ไหมอาจารย์วัฒนาต่อให้มันจะมีการโต้แย้งกันจะมีการพาดพิงกันไปมาอันนี้มันคือโดยธรรมก็คือโต้แย้งกันโดยธรรมว่ากันโดยธรรมว่าที่ท่านพูดถึงผมแบบนี้กล่าวหาผมว่าผมสอนแบบนี้มันผิดแบบนี้ไม่ใช่ในมุมของผมผมว่าอย่างนี้เพราะผมมองโดยข้อธรรมข้อธรรมว่าอย่างนี้ถ้าแบบนี้มันไม่มีปัญหานี่เรียกว่าพูดกันโดยธรรม ก็คือธรรมมาโต้แย้งกันมาพูดกันคือวิธีการที่พระพุทธเจ้าท่านพูดไม่มันจะฟ้องกันง่ายเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนขนาดนั้นเลยเหรอหนูว่ามันกฎหมายมันไม่ใช่อะไรที่เลอะเทอะเปื้อะเปื้อนนะกฎหมายมันไม่ได้สิ่งที่มันมีไว้เพื่อการกลั่นแกล้งรังแกคนอื่นเอากฎหมายมาจัดการทำก็เละเทะหมดหนูบอกไปเลยนะหนูบอกเลยถ้าคุณเอากฎหมายมาจัดการทำอ่ะศาสนามีแต่จะดูแย่ในสายตาของหนูนะ เพราะศาสนามันเป็นมันเป็นส่วนของมโนธรรมสำนึก เนี่ยถ้าหนูถ้ามาเอาหนูไปเป็นพยานนะหนูเดี๋ยวหนูจะเอาพระพระสูตรนี้ไปอ่านต่อหน้าบัลลังก์ศาลเลย
นี่แหละครับเพื่อนๆครับต้องบอกว่าคุณวิวัฒน์กับคุณแพรรี่สองคนนี้ไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับแต่ทำไมทั้งสองคนนี้คิดเหมือนกันล่ะครับอีกคนนึงเป็นอดีตสวเป็นทนายความอีกคนนึงเป็นอดีตพระบรรเรียนเก้าประโยคทั้งสองคนมีความคิดเหมือนกันเป๊ะเลยครับเพื่อนๆครับผมคนนึงแหละที่คิดเหมือนพวกเขาอะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องคุยกันก่อนอันนี้มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาที่เราต้องเอามาโต้แย้งกันแล้วเวลาคุยกันต้องคุยกันด้วยข้ออรรถข้อธรรมไม่ใช่อาคิดอาฆาตมาตร้ายจะโค่นล้มกันให้สิ้นไปเลยอย่างนี้มันไม่ถูกต้องหรอกครับใช่ไหมครับเพื่อนๆคิดเห็นกันเรื่องนี้ยังไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกับผมดูหน่อยนะครับทั้งสองคนนี้คิดเหมือนกันเป๊ะ